ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Real Min SY วันนี้เราจะมา vlog ให้เพื่อนๆชมนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยแม่มินจะทำการบินกลับเยอรมันนะคะ มินก็จะมาส่งแม่นะคะ และมินนะคะก็จะมา vlog ให้เพื่อนๆดูเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็น mini vlog ให้เพื่อนๆชมค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัฒนาโฮเทลนะคะ เป็นโรงแรมที่เราเลือกที่จะพัก นี่ก็เป็นวิวระเบียงนะคะ นี่ห้องของเราก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะคะ มีเตียง มีแอร์ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ โอ้โห หลานสาว อาการมันเป็นยังไงคะลูก <laughs> น่ารักอะ นี่มีนเองนะคะ
ก็เดี๋ยวทำอะไรคะ
จ๋า
ทาแป้ง ไหนทาตรงไหนคะ อ้าว ตรงเท้านี่ อุ้ย สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะลูก อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะเร็วๆสวัสดีค่ะ อุ้ย เอาจุ๊บเอาหนึ่งก่อน จุ๊บ จุ๊บค่ะ รักอามินไหมคะ ตอบหน่อย รักอามินไหมคะ รักอามินไหมคะ
จะให้
โอ้ย อมหน่อย
สวยไหม
อมหน่อยได้ไหมคะ อุ้ย อุ้ย เหม็นตูด ใครเป็นตูด อร่อยไหมคะ
อะไร
นี่ไงเหลือชิ้นหนึ่งไงแบบนี้
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังทานทุเรียนกันอยู่นะคะ
ทุกคนลองซื้อทุเรียนมาจากโคราชนะ อร่อยมาก มันแบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะทุกคน แล้วราคาไม่แรงด้วย
ฮะ อร่อย ตอนนี้มันกินเป็นทุเรียน
ตอนนี้นะคะเราจะลงไปซื้อของที่ตลาดนะคะ นี่ไปกับมามี่ กับน้องบอย เราจะอายทำไมเรามีผู้ติดตามใน YouTube น้ำหนักขึ้นกี่โลนะ
53
อุ้ยแบบนี้ต้องลดนะ
ทุเรียนเป็นเหตุสังเกตได้
และตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินลงมาจากโรงแรมนะคะ เดินออกมาข้างนอกนะคะ
I love you มุกแป๊ก ฮะ ศาลอะไรนะแม่ที่เราจะไปอ่ะ
ศาลอะไรไม่รู้ศาลกับศาล ศาลอะไรที่มีไอ้ อะไรนะที่ว่ามันคู่กับพระพิฆเนศอ่ะ
ทุกคนใดๆคือคนเยอะมาก
แล้วนุชใครจะกินอะไรสั่งเลยเบนกินอะไรสั่งกันเลย
เอา
คลิปวิดีโอถ่ายลงช่อง YouTube เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันแล้วนะคะ
อาหารจานเดียวได้ไม่ยากดี
ใคร อาเบนนะเบนดีไหมต้องเรียกน้องพ่อ
อาเบน ไหน mini heart ยังไงต้นหลิว
ไหนยังไงคะมีค่ะยังไงคะ
จิ๊บจิ๊บ
ดีนะไอ้มันยังได้เห็นมั่ง เห็นเหลน
มาแล้วนะคะน้ำแตงโม
ขอหลอดให้ใหม่
นี่อาหารมาแล้วค่ะทุกคน น่ากินมาก อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันที่แม่มิ้นต้องบินแล้ว ก็แม่ก็ทำการจัดกระเป๋านะคะ นี่บรรยากาศที่ระเบียง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเรานะคะจะเดินทางไปที่ ยูเนียนมอลล์นะคะ เพื่อไปทานอาหารนะคะ เราเลือกทานอาหารญี่ปุ่นนะคะวันนี้ นี่ก็เป็นหน้าตาอาหารที่เรา สั่งมานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแวะเสี่ยงโชคที่ตู้นี้นะคะ
กินแล้วเหรอแม่
พี่จูนเอาอันนี้นะเนี่ย iPhone เนี่ย
เอาอันนี้น่ะ
อืม
ทำไงอ่ะจะได้อ่ะ ตรงมาแล้วแม่
เออ อ่ะก็เลี้ยว
โอ้ แม่แกะให้แม่แกะให้ อุ้ยหนังอันเนี้ย
เฮ้ย
หนังอันเนี้ย แต่ว่ามันไม่น่าจะใช่ iPhone อ่ะ ทำไงจะได้ iPhone โอ้ทำไมได้แต่
อะไร
ผ้า ทำไมของเขาโชคดีจัง
คืออะไร
เสื้อหรือเปล่า
เฮ้ยได้เสื้ออยู่
เสื้อ
เฮ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารัก
จ๋า เอาเปล่าหน่อยค่ะ วู้ฮู้ฮู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ยูเนียนมอลล์แล้วค่ะ นี่ดู กระเป๋า เอ้ยเขาเรียกว่าบัญชีแบบ
1,000 ฉันหมดไปแล้วค่ะ1,000หมดกับของเล่น
หกเลย บัญชีแบบถอยลงนะ
ของพี่เขตของพี่เขต
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่
เสื้อผ้าช้อปปิ้ง
สนามบินสุวรรณภูมิ
ก่อนจะกลับนะคะ แม่ก็อยากได้เครื่องสำอางนะคะ ไอเราก็สายเปย์นะคะ ก็จัดไปค่ะ
โอ้โห เสื้อแม่มีนเจฟจ้าบมาก หลานย่าหลานย่า ข้างหน้าเป็นพ่อท้าวเวสสุวรรณ ว้าววันนี้ใครทำไมสวยจังเลยเนี่ย
และตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้วนะคะ เราจะมาส่ง คุณแม่นะ
บรรยากาศที่สุวรรณภูมินะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คึกคักตามปกติค่ะ
ตรงนี้กันชัดดี
เดี๋ยวเราจะมาแวะถ่ายรูปที่พ่อท้าวเวสสุวรรณกันนะคะ
ขอโทษด้วยค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องบอกลาคุณแม่แล้วนะคะ
โอ้ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยหนูเนี่ย
โอ้ย bye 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 bye
เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย
แล้วเราจะไปไหนคะ โอ้ย รีวิวหลังส่งคุณแม่นะคะ ความรู้สึกเป็นไง
เสียใจมาก แล้วทำไม
นี่โอ้โหมาแบบสายสวยเลยอะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปพัทยาเดี๋ยวมา vlog ให้ดูค่ะ